สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับหนูจุ๋มอีกแล้วค่ะหนูจุ๋มนะคะ จากช่อง JJ in the UK ค่ะ นะคะทุกคนวันนี้นะคะหนูจุ๋มมาในหัวข้อที่ว่าทำไมเราไม่ควรกินหิมะนะคะโอ้โหนี่นะคะ เวลาเห็นหิมะเนี่ยหลายๆคนคงนึกถึงนะคะแบบว่าน้ำแข็งใสเฮลบอยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าเดี๋ยวหนูจุ๋มจะไขข้อข้องใจนะคะ ว่าทำไมไม่ควรกินหิมะนะคะ ทุกคนหลายคนเนี่ยนะคะ เห็นขาวๆใสๆอย่างนี้นะคะ หลายๆคนคงแบบเฮ้ยเนี่ยนะอยากจะเอาน้ำหวานเนี่ยมาราดแล้วก็กินเหมือนแบบอารมณ์แบบน้ำแข็งใสที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ ปกตินะคะ เวลาไม่ว่าจะเป็นฝนหรือว่าหิมะนะคะ ที่ตกลงมาจากชั้นบรรยากาศนะคะ เพราะว่าบนอากาศบนท้องฟ้าของเราก็มีฝุ่นมีละอองฝุ่น มีควันพิษมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก่อนที่จะตกลงมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าหิมะเนี่ยก็จะดึงเอาพวกของเสียแบคทีเรีย พวกของสกปรกต่าง ๆ อยู่บนอากาศลงมาสู่พื้นดินนะคะ ก็นี่กลายเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เวลาพอตกลงมาพื้นอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเนี่ยเนี่ยก็จะมีพวกแบบรถวิ่งนะคะ โดนนะนะคะ ควันจากรถบ้างนะคะ ฝุ่นจากตามถนนนะคะ คนจูงม้าเดินเนี่ยฉี่ใส่หิมะอย่างนี้ก็มีนะคะทำให้หิมะนะคะ ค่อนข้างที่จะสกปรกนะคะ นะคะเขาก็เลยไม่กินนะทุกคนเพราะว่านะแบบมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามีแบคทีเรียหนูจุ๋มก็จำไม่ได้หรอกว่ามันมีแบคทีเรีย แต่ว่าเคย research นะคะว่ามันมีแบคทีเรียแล้วก็นะมันทำให้แบบท้องเสียอะไรอย่างนี้ด้วยแหละทุกคนแต่ว่าถ้าเผื่อใครอยากจะกินหิมะจริงๆเนี่ยนะคะหนูจุ๋มแนะนำนะว่าแบบเอาไปต้มน้ำก่อนนะแต่ว่ามันก็จะไม่เป็นหิมะเนาะหรือว่าถ้าเผื่อแบบอยู่ในป่าในเขาที่แบบว่าหิมะมันตกแบบโหเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแบบหิมะสูงๆอะไรเงี้ยเออมันก็พอนั่นได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นในเมืองแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมรถวิ่งควันเสียออกมานะคะ แล้วก็นี่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยกระจายนะคะคือไม่ควรกินอย่างยิ่งนะคะ ทุกคนสกปรกมากๆเลยนะคะ นี่จะเห็นได้ว่านะคะ ทุกคนพอตกลงมาแล้วมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แต่ว่านี่เห็นไหม โดนพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างงี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะสวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้สะอาดนะทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ นี่เห็นไหมรอยเท้าคนนะทุกคน คืออย่างเงี้ยเออ สกปรกมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ หนูจุ๋มก็หวังว่านะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูจุ๋มด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้หนูจุ๋มขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ